ขอบคุณค่ะไม่ใช่ค่ะไปไปตรวจไปตรวจไข้หวัดใหญ่
ยาว เดี๋ยวตรวจยังไง
นี่ไงไปกับพี่
วอบลูก
สมอบนิดเดียว
จิ้ม
เหมือนตรวจโควิดค่ะเหมือนตรวจโควิด
จิ้มจมูกอะลูก
แต่ว่าพี่พยาบาลเขามือเบาๆนะมือเบา
เฌอแตมเคยแล้ว
เออ
เฮ้ย
สามสิบแปดจุดห้า
สูงมากขึ้นแดงเลยอะโย
เฌอแตมเป็นไรครับโควิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นโควิดเพราะแม่ตรวจแล้วตรวจหลายทีเลยก็คือไม่เป็นแต่ว่าไข้สูงมากเมื่อคืนอ้วกรอบหนึ่งตอนตีสาม
เป็นไข้มาสองสามวันแล้วไง
เออเป็นไข้มาสองวันเมื่อคืนแม่เช็ดตัวทั้งคืนนะคือช่วงตีสามไข้สูงก็เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ตื่นมาจะอ้วก
เออ แม่เขาตรวจโควิดสองวันก็ไม่เป็น มีอยู่สองอันนะไม่เป็น นี่เราเลยจะพาเฌอแตมไปหาหมอ
เอามาเยอะทำ
นี่เฌอแตมเขาเช็คของเขาเอง
เนี่ยเห็นไหมเท่าไหร่คะอ่านสิ
สามเจ็ดจุดสาม
เฌอแตมเฌอแตมแบบยิงมั่ว
ร้อนมากร้อนมาก
สามแปดจุดหนึ่งเฌอแตมมันต้องจอแล้วกดเฌอแตมจะหมุนไปหมุนมาไม่ได้
แม่จะทำเอง
คือ
สามแปด
มันเป็นมาหลายวันแล้วไงเราก็ให้นอนพักผ่อนอยู่กับบ้านเนอะอ๋อแต่มีวันนั้น
ไม่ใช่
คือเขาเป็นก่อนที่จะไปนี่ทัศนศึกษาของโรงเรียน
เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นหลายวันเขาเป็นวันพฤหัสแล้วเขาเป็นวันพฤหัสเราก็ให้หยุดเรียนเพราะว่ารู้สึกว่าตัวร้อนตอนกลางคืนใช่ไหมวันพฤหัสหยุดเรียนกินยานอนเช็ดตัวกินยากลางคืนวันพฤหัสหายไม่เป็นเลยจนเช้าวันศุกร์ก็ไม่มีอะไรแล้วเขาก็ไปทัศนศึกษาที่โรงเรียนพอกลับมาจากวันศุกร์ก็ยังไม่เป็นยังดูหนังยังอะไรกันได้ใช่ไหมแต่เช้าวันเสาร์อ่ะกลับมาไข้สูงอีกใช่ก็คือเมื่อวานนี้เช้าเมื่อวาน
เออ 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 ไข้เริ่มมา เออ
แล้วก็วันนี้
ไข้ขึ้น
ก็คือวันอาทิตย์ใช่
ไปหาหมอนี่แม่ทำอะไรคะ
เราเตรียมผ้าชุบน้ำไปบนรถด้วยเผื่อเช็ดตัวไปบนรถเราดูอาการเราว่าน่าจะแอดมิดอะ
ต้องนอนโรงพยาบาล
เป็นไปได้คือตามเป็นอย่างนี้ที่ไรอะต้องนอนแล้วแบบจะบอกว่ายัง
สามเก้าแล้ว
สามสิบเก้าแล้วเฌอแตม
เนี่ยสามแปดจุดแปดขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ไปไปไป
ไปเถอะไปคือเท่าที่เคยไปมาเฌอแตมต้องนอนอย่างน้อยสามคืนไงเออดิ
ไม่ต้องไปเรียนหนังสือกันละ
แล้วจริงๆวันอังคารสอบด้วยนะคือวันจันทร์เป็นวันหยุดอยู่แล้ว
ยิ้มเฌอแตมชอบ
แต่แต่วันอังคารอะสอบ oral test ภาษาจีน
เออ
ให้ครูเขาสอบออนไลน์ได้ไหมอะแล้วใครจะให้ข้าวให้กระต่ายเนี่ยกระต่ายแม่หมาแม่เนี่ย
กระต่าย กระต่ายไม่มีคนดูแลถ้าไปนอนโรงพยาบาล
เออ
ทำไงอะ
นี่แม่เตรียมเสื้อผ้าแม่ไปด้วยไปแผนกเด็กชั้นสองอะค่ะ เป็นไงเฌอแตมเวียนหัวไหมตอนนี้ ดีขึ้นไหม เฮียเดินไม่ไหวใช่ไหมคะ
โอเค
ถึงแล้วนะคะตอนนี้เรามาถึงโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะสมิติเวชศรีนครินทร์อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ
สามสิบเก้าจุดสี่
สามเก้าจุดสี่
สามสิบเก้าจุดสี่ เยอะกว่าที่บ้านอีก น้ำเกือบจะเดือดแล้ววะเอากาน้ำร้อนมาวางไว้บนหัว
อันนี้ให้เช็ดตัวแล้วก็ให้น้องนะคะเช็ด
แต่พี่พยาบาลที่นี่เช็ดตัวเก่งเช็ดตัวเราไข้ลด
อืม อืมแม่แม่ทำสองวันไข้ไม่ลด
แม่ทำก็ลดแต่คืนนะเช็ดเสร็จก็คือไข้ลดโอ้ยแม่เช็ดแม่นี่เซียนเช็ดตัวแล้วบอกเลยไข้ลดแต่พอสักพักก็ไข้กลับมาอีกไงถึงต้องมาโรงพยาบาลอ่ะ
เออ อืม อันนี้ไม่ต้องสืบ นอนแน่นอน
ถ้านอนอ่ะให้น้ำเกลือจะหายเร็วจะฟื้นตัวเร็วเพราะว่ายาเข้าไปกับน้ำเกลือแล้วเข้าเส้นใช่ไหมแล้วก็
อืม อืม
เหมือนร่างกายจะได้รับน้ำเพียงพอ ก็จะทำให้หายเร็ว
อืม
น้ำเกลือคืออะไร
น้ำเกลือก็เข็มที่เจาะเข้าไปที่แขนไง
ถ้าตอนเด็กๆอ่ะเขาเจาะตรงนี้เอ้เขาก็เจาะตรงนี้แหละจะเด็กจะโตเนาะแต่ตอนเด็กพอเจาะปุ๊บเขาจะใส่เอาอะไรประกบพันๆไว้เงี้ยนิ่มๆอ่ะ
ใช่ อืม นี่กำลังกลัวเข็มอยู่กลัวเปล่า
ว้า
ไม่ต้องกลัวมันเท่าเข็มฉีดยา
ไม่แต่ว่าตรงนี้มันมีแต่กระดูก
อ่ะแม่จะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเขาจะมาจิ้มตรงนี้ตรงที่สีเขียวๆอ่ะเป็นเส้น มันไม่ใช่กระดูกเออ
ไม่มัน
ไม่เจ็บมัน
มันเป็น
เดี๋ยวแล้วจะต้อง ไม่แล้วทีเนี้ย เขาก็จะใส่มีน้ำมีน้ำที่เป็นขวดๆอ่ะเขาก็จะไหลเข้ามาแล้วเข้าไปในตัวฉันเลย
มันก็จะปวด
ไม่ปวดตัวที่อยู่ในเนี้ยไม่ใช่เข็มนะพอเขาจิ้มเสร็จอ่ะตัวที่อยู่ข้างในมันไม่ใช่เข็มมันจะเป็นเส้นเอ็นเล็กๆที่จะให้น้ำใส่เข้าไปเจ็บนิดเดียว
แต่ว่า
ปกติถ้าเกิดมีคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเกิดได้จากหนึ่งคือมีการติดเชื้อทางเดินหายทางเดินอาหารเองเนาะคุณแม่
ค่ะ
ซึ่งของเขาดูอาจจะถ้าเป็นมาหลายวันแล้วแล้วเพิ่งจะอ้วกครั้งเดียวอาจจะคิดถึงไม่ได้เยอะมากนะคะ
ก็คือไม่น่าจะเกี่ยวมากใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะแต่อาจจะเกิดจากอันที่สองคือเวลาที่ร่างกายเรามีติดเชื้อไวรัสต่างๆอะค่ะอาจจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นปฏิกิริยาร่างกายเนาะคุณแม่ที่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายตัวขึ้นคลื่นไส้อะไรนิดหน่อย เช่นเหมือนคุณแม่อาจจะเคยได้ยินว่าคนเป็นโควิด
อ่าค่ะ
คนเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็มีคลื่นไส้อาเจียนได้มีลักษณะเดียวกัน
ค่ะ ตอนเขาอาเจียนสามครึ่งอะค่ะตอนตีสามครึ่งแต่ว่าเช้ามาเขาก็บอกพี่ว่าเขาอยากอาเจียนแต่ว่าก็พยายามไปนั่งแต่ไม่มีไม่มีอ๋อไม่มีไม่ได้กินอะไรด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ อาๆยังคลื่นไส้อยู่ ค่ะ ใช่แต่เขาอาจจะยังไม่ได้กินอะไรแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเพิ่งคลื่นไส้อะคุณแม่อาจจะต้องขอ
ค่ะ
ติดตามดูกันไปก่อนนิดหนึ่งเนาะคือถ้ามีแบบมีรอบสองรอบสามเนี่ยอาจจะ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 ของจริงอะไรเงี้ยซึ่งบางทีก็เป็นต่อเนื่องจากการเป็นหวัดได้เหมือนกันค่ะแบบเหมือนเป็นหวัดอะคุณแม่แล้วก็มีน้ำมูกแล้วบางทีเราก็จะกลืนน้ำมูกลงไป
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
น้ำมูกที่มันมีไวรัสอยู่อะค่ะมันก็จะลงอยู่ในกระเพาะด้วย
อ๋อ
ดังนั้นเบื้องต้นน่ะค่ะเนื่องจากไข้สูงจริง
ค่ะ
สามสิบเก้าจุดสี่อย่างน้อยขออนุญาตเช็คไข้หวัดใหญ่ให้นิดนึงเนาะนะคนเก่ง
ค่ะ แต่ว่าไข้เลือดออกน่าจะยังใช่ไหมคะ
ไข้เลือดออกตอนนี้คือเดี๋ยวขอสอบไข้หวัดใหญ่ดูก่อนไหมคือถ้าไข้หวัดใหญ่เจอ
ค่ะ
ก็คือจบ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดไม่เจอเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
อื
ว่าต้องเจาะหรือเปล่า
ม ตอนนี้คุณหมอสันนิษฐานอยู่สองอย่างคือไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกใช่ไหมครับ
คือตอนนี้คือตอนนี้ค่ะเนื่องจากอาการเขาแบบไม่ได้หวัดชัดๆแต่ว่าตรวจแล้วเจอคอแดงขอดูเรื่องไข้หวัดใหญ่ก่อน
เออ
ทีนี้ไข้เลือดออกอะค่ะถามว่าเหมือนไหมปกติเนี่ยมันจะไข้สูงอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้แบบ
อืม
มีอาการอื่นอะเนาะแต่ว่าพบว่ามีเหมือนเปิดดูจะเจอคอแดงๆแต่ว่าจะไม่เจ็บคอหรือไม่ค่อยน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ประมาณสัก
อืม อ๋อ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะแบบตรวจแล้วบังเอิญเจอด้วยกันดังนั้นก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เพราะเขาไม่มีอาการอื่นเลย
อ๋อ
ค่ะหลักๆก็เดี๋ยวดูไข้หวัดใหญ่ก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเจอไข้หวัดใหญ่ก็คือจบแล้ว
ใช่ถูกต้องเลยค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปสวอปนิดนึงเนาะเดี๋ยว
อืม
ขอบคุณค่ะ
ฉีดยา
คุยกันอีกที
ไม่ใช่ค่ะ ไปไปตรวจไปตรวจไข้หวัดใหญ่
เดี๋ยวตรวจยังไง
นี่ไงไปกับพี่
สวอปลูก
สมอบนิดเดียว
จิ้ม
เหมือนตรวจโควิดค่ะเหมือนตรวจโควิด
จิ้มจมูกอะลูก
แต่ว่าพี่พยาบาลเขามือเบาๆนะมือเบา
เฌอแตมเคยแล้ว
แม่
เออ
ขอบคุณนะคะ
จะตามเลือดกำเดาไหลตอนที่มันเคย
ยินดีค่ะ
ไม่ไม่ตอนนั้นโควิด
แล้ว
ตอนเด็กๆเล็กๆเคยไข้หวัดใหญ่แล้วเคยตรวจไข้หวัดใหญ่
เออ
คุณหมอสวอปทีหนึ่งก็ตรวจได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ทีเดียวค่ะใช่ สี่โรคเลยค่ะมีโควิดไข้หวัดใหญ่
อืม สี่โรค
เอ บี แล้วก็ อาร์ เอส วี
อ๋อค่ะ
อืม
คือทำไม่เป็นอย่างน้อยก็สบายใจว่าสี่อันเนี้ยไม่เป็นชัวร์
โอเค
ค่ะ
อ่ะเนาะคุณแม่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันคือถ้าสมมติว่าเราคิดว่าไข้รอบเนี้ยค่ะเป็นไข้
ได้
episode ใหม่คือเพิ่งไข้มาเมื่อคืนที่เพิ่งอาการเยอะๆเมื่อคืน
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ที่ดูไข้ต่ำๆมาอาจจะแบบบวกลบอะเนาะบางทีไข้ไข้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะยังไม่ต้องเจาะวันนี้ก็ได้แต่หมอคงต้องนัดติดตามอาการแหละคุณแม่ว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้หรืออะไรยังไข้สูงอยู่หมอก็คงต้องขออนุญาตเจาะเลือดดูนิดนึงนะคะ
อืม
ได้
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดแบบรู้สึกแบบเออไม่สบายใจเพราะไข้เขาสูงจริงอ่ะคุณแม่จะเจาะไปเลยก็ไม่ได้ขัดข้อง
อืมนี่เฌอแตมจะต้องมา swab โซนนี้นะครับ โซนนี้เขาทำไว้สำหรับ swab ตรวจพวกโควงโควิดดูดิเขาก็มีการกันเชื้อไว้อย่างดีเป็นไงบ้างลูก น้ำตาไหล คุณหมอเขาทำอะไร
ก็สวอปทางจมูกนั่นแหละ
อ๋อก็เหมือนตรวจโควิดอะนะ
เหมือนตัวโควิดเลย
นี่รอผลสี่สิบนาที
สี่สิบนาทีเราได้ไปกินข้าวไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีโควิดเนาะไม่มีไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
A ไม่มี อาร์ เอส วี คุณแม่จริงๆจริงๆดีแล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ
season นี้ไข้หวัดใหญ่ A เป็นค่อนข้างหนักเลยแหละคุณแม่
พี่กลัวไข้เลือดออก
อืม
ใช่แหละก็เลยคิดว่าถ้าถึงจุดเนี้ยค่ะถ้า สามสิบเก้าจุดห้า จะต้องขอสกรีนเรื่องไข้เลือดออกนิดนึงเนาะคุณแม่เพราะอาการใดๆเขาไม่ค่อยชัดอะ
ค่ะ
อืม
อืมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะ
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าทีเดียวค่ะที่นี่เจาะเก่งค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บแล้วเดี๋ยวหมอให้น้ำเกลือนิดหน่อยช่วงต้นอย่างน้อยก็ขอ
เออ เจาะ เออ
observe สักวันหนึ่งถ้าเกิดสมมติ
น้ำเกลือด้วย
ใช่
ว่า
นอนโรงพยาบาลลูก
ดูมีอาเจียนหรืออะไรแรงๆหมอจะได้
ดูอาการ
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ ไม่มีโควิด ไม่มีไข้หวัดใหญ่ทั้ง A ทั้ง B ไม่มี อาร์ เอส วี นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสี่ผลที่เราจะรู้จากการที่ไปสวอปจมูกเมื่อกี้นี้ ณ ตอนนี้จริงๆยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ก็เดี๋ยวเราจะมีการตรวจเพิ่มคือตรวจไข้เลือดออก แล้วถ้าไม่มีไข้เลือดออกอีกก็น่าจะเป็นที่คออักเสบ
เออ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณหมอก็ค่อยๆตรวจหาสาเหตุไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไรกันแน่แต่ตอนนี้ก็คือต้องนอนโรงพยาบาล
ใช่แล้ว กำลังจะพาขึ้นห้องไปนอนแล้วค่ะเดี๋ยวต้อง
เออเพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ที่เฌอแตมกลัวก็คือ เดี๋ยวต้องเจาะเลือด
เออ
เพื่อไปตรวจไข้เลือดออก เราก็ต้องเจาะน้ำเกลือ
<laughs> ซึ่งเฌอแตมยังไม่เคยนะเจาะเลือดเนี่ย
เจาะเลือดไม่เคยเคยแต่แต่น้ำเกลือเคยแล้ว
เจาะเลือดเหรอเดี๋ยวก็รู้เฌอแตมเขาจะเอาไปตรวจไข้เลือดออก
คือตอนนี้ไข้ยังสูงอยู่ยังสามเก้ากว่าแล้วก็หนาวตลอดเลยอ่ะ
อืม เมื่อกี้ก็เพิ่งวัดนะยังสามสิบเก้ากว่าอยู่เลยอ่ะ
เออ ไม่น่ากลัว
แม่เคยไหม
โอ้ยบ่อย ได้
อ๋อ นี่ไงเด็กๆเขายังให้นอนพื้นอยู่
ค่ะ อ๋อยังเป็นเตียงนอนพื้น
เอออย่างนี้สบายนอนอย่างเงี้ย
ได้นอนด้วยกันได้เพราะนึกว่าจะเป็นเด็กโตแล้วแบบเตียงสูงแล้วไง
เออ เออ
ห้องสีสันสดใสเนาะ
เออโอ้วิวสวยอีกต่างหาก
วิวทะเลสาบนี่ด้านหน้าโรงพยาบาลนี่
แต่จะบอกว่าอยากจะนอนหลายๆคืนก็ไม่ดีนะ
ไม่ได้
<laughs> เราไม่อยากนอนหลายคืน
นอนแค่หาย
เออนอนแค่หายพอ
พาไปดูเดี๋ยวขอดูห้องหน่อยไหมมีกระติกน้ำร้อน
เหมือนโรงแรมอ่ะ
ใช่ค่ะมีตู้เซฟ ไมโครเวฟ
อืม
นี่ ตู้เย็นนะคะเดี๋ยวแม่จะไปขนซื้อขนมมาเก็บไว้กินดีกว่าห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำโซนนี้คือโซนอาบน้ำนะคะก็แต่งแบบเด็กๆเลยอ่ะ
อืม เออ
เออผ้าลายเด็กๆแล้วก็อุปกรณ์การใช้ในห้องน้ำก็เป็นลายเด็กนะเป็นของเด็ก
ก็น่ารักดี สมิติเวชนี่โรงพยาบาลเด็กเขาดี
เก็บถาดอาหารถาดอาหารน่าจะประมาณนี้ไหม เพราะอันเนี้ยเป็นเสื้อผ้าค่ะเดี๋ยวเฌอแตมเขาใส่ชุดโรงพยาบาลเสร็จเขาถอดตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นประตูเปิดได้เขาจะเปิดเก็บเนี่ยประตูข้างนอกก็จะเปิดเก็บอะ
อ๋อ เออ
ถาดอาหารก็เก็บตรงนี้แหละ นี่ก็คืออ๋ออุปกรณ์สำลีอุปกรณ์คุณหมอต่างๆนะคะถุงมือ
นี่รีวิวเหมือนมานอนโรงแรมเลยนะ
มาโรงแรม นี่หมอนผ้าห่มเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะหยิบตรงนี้ไปนี่เขามาเก็บมาหยิบอยู่เปิดไปใจเอง
อ๋อเขาเอาของมาให้เขาเอาของมาวางแบบเมื่อกี้ยังไม่มี
อันนี้ก็คือ
ชุด
ผ้าเช็ดตัวกับชุดเฌอแตมที่จะอยู่ไง
เออ เออนี่แม่เล่นกลนะเมื่อกี้ยังไม่มีใช่ไหมพอแม่เปิดมาอีกทีมีเลยเดี๋ยวก็รอเฌอแตม เจาะเลือด พี่เขาบอกว่าต้องไปเจาะอีกห้องหนึ่ง
นึกออกแล้วตอนนั้นน่ะแม่นอนเฝ้าเฌอแตมแล้วพ่ออยู่บ้าน
อืม เออ
แล้วตอนเช้าเขาพาเฌอแตมไปเจาะเลือด
อืม
แล้วเด็กอ่ะเขาก็มัดกับเตียงเพราะว่าถ้าเด็กดิ้นแล้วเดี๋ยวแบบเราเจาะมีปัญหาเออ
เข็มมันหัก มีปัญหา
เขาก็มัด เราก็ไม่กล้าบอกลูกเราก็ตกใจใช่ป่ะไม่กล้าบอกเขาก็พูดดีพยาบาลทุกพูดดีมากไม่นะคะอะไรอย่างนี้แต่คนนี้ก็จ้องหน้าเราว่า
<laughs> อืม <laughs>
แม่แม่เขาจะทำอะไรเฌอแตมเราบอกเฌอแตมใจเย็นอยู่เฉยเฌอแตมก็บอกนะพยาบาลบอกบอกเลยไปไปไปดังมากดังไปทั่ว แป๊บเดียวก็เสร็จเราไม่เจ็บด้วย
โอ้โห สายน้ำเกลือมาแล้วครับเจ็บไหมครับ
เก็บค่ะ
เจ็บ
เอ้าเมื่อกี้บอกว่านิดเดียวตอนคุณหมอถามเจ็บปะ
เออ
ก็จำกลัวเขา
<laughs> นี่ทั้งใส่น้ำเกลือแล้วก็เจาะเลือดไปด้วยเมื่อกี้นี้ค่ะ
เออเจาะเลือดไปตรวจนะหาสาเหตุกันต่อไปตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นไร
อ่า ใช่แล้วตอนนี้นะคะเด็กๆก็ต้องระวังตัวกันนะเพราะว่าโควิดระบาดกลับมาระบาดเยอะนะเด็กๆเป็นกันเยอะเลยแล้วก็
อืม
ที่สำคัญก็คือไข้หวัดใหญ่นะคะ ทั้ง A ทั้ง B กำลังระบาดหนักมาก
คุณหมอฝากเตือนมาเนาะ
ให้ระวังตัวกัน ใช่ ถ้ามีไข้มีอะไรให้รีบไปหาหมอเพราะว่าอันตรายมากเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เฌอแตมตรวจมาไม่เป็นแหละ พวกโควิดไข้หวัดใหญ่ยังไม่มี ก็กำลังหาสาเหตุต่อว่าเป็นอะไร เดี๋ยวรู้แล้วแม่จะมาอัปเดตให้ทุกคนรู้กันนะคะว่าป่วยเป็นอะไรสาวเฌอแตมนะ เดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ